สวัสดีครับ พบกับช่องตี๋ ปุญญ์ สตอรี่นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าหอธรรมหลวงนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆ ครับ จะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ ผู้คนที่มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ยังคงค้างอยู่อีกเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจจะมาเลท เพราะว่าวันนี้รถติดมากๆ นะครับ คนเข้ามาเป็นจำนวนมากจริงๆ ครับ โดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันปกตินะครับ คนยังทำงานอยู่ ตอนผมมานะครับ รถติดมากๆ แทบจะไม่ขยับเลยนะครับ เพราะว่าผมถึงว่าคนที่มาก็จะมาถึงนะครับ ด้านในก็คงต้องรอเวลากันนิดนึงนะครับ พอเข้ามาปุ๊บด้านในคนก็ยังเต็มอยู่อย่างนี้นะครับ เวลากว่าจะขึ้นไปได้แต่ละรอบ เจ้าหน้าที่ต้องคอยจัดขึ้นไปทีละรอบละรอบนะครับ รอบหนึ่งก็เยอะประมาณ 50-60 คนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนที่ยังอยู่ข้างหลังนั้นมีจำนวนเยอะมากนะครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็น
เจ้าหน้าที่ต้องต่อเวลาให้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้คนที่มาแล้วเสียเวลานะครับ ความจริงแล้วเขาต้องปิดที่ 3 ทุ่มนะครับ ดูนะครับ อย่างนี้แหละครับ บรรยากาศก็จะปล่อยขึ้นไปทีละเป็นชุดเป็นชุดนะครับ เหมือนฟ้า โดยไม่ได้นับจำนวนคนนะครับ ก็คือแบ่งเข้ามาพอประมาณนะครับ แล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่ก็มาทำงานตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ เพราะว่าตอนแรกเขากำหนดเขาจริงๆก็คือให้เข้าเป็นรอบนะครับ รอบเช้า 8 โมง รอบบ่ายก็เลิกรอบเที่ยงอย่างเงี้ยรอบละ 3,000 แต่ว่าจำนวนคนมาจริงๆแล้วเยอะกว่านั้นนะครับ เขาก็เลยยกเลิกบัตรคิวไปนะครับ นะครับ พอขึ้นไปกราบเสร็จปุ๊บก็ลงมาเลยนะครับ เพราะว่าต้องรีบทำเวลานะครับ ไม่งั้นคนข้างหลังนี่ต้องรอคิวยาวมากๆเลยนะครับ จะไม่ได้ขึ้นไปกราบนะครับ ก็เป็นภาพปฏิบัติประวัติศาสตร์ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนผู้คนเยอะมาก วันนี้จำนวนคนที่เข้ามาทั้งหมด 88,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้ 33,000 คนครับ ก็ขึ้นมาเยอะเกือบ 3 เท่าเนาะ เนี่ยครับดูจำนวนคนนะครับ ยืนต่อกันจนติดกันแบบนี้เลย พลังศรัทธาของคนไทยเราก็เหนียวแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นโอกาสเดียวเนาะ โอกาสแบบนี้นะครับ ในชีวิตนี้ไม่รู้จะได้เข้ามาอีกหรือเปล่า ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยไม่มีแสงไฟเพราะว่าเขาใช้ผ้ามุงข้างบนครับเพราะว่า กันแสงแดดร้อนเนาะเวลาตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพัดลมไอน้ำให้ เพราะฉะนั้นจะปรับอากาศตรงบริเวณนี้ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่คนที่ไปตอนเย็นๆก็อาจจะเป็นหนึ่งเนาะ คนเขาทำงานแล้วก็ข้อที่2ก็คือกลัวแดดร้อนนะครับ เนี่ยครับข้างบนเขาก็จะมุงให้เป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยข้างๆนะครับเห็นไหมก็จะมีพัดลมไอน้ำให้ อันนี้เป็น ฝั่งเดินแบบคล้ายๆบนฟุตบาทนะครับ ตรงถนนจริงๆคนที่ยืนอยู่ตรงกลางข้างในนะครับ นะครับเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคนก็ยัง เหนียวแน่นอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
เอาละครับใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ท่านวัฒนธรรมมาอยู่เป็นเพื่อน
แต่ตรงนี้ตรงประตูทางเข้าเขาปิดแล้วนะครับนี่คือคนที่
พี่น้องประชาชนแล้วนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆวันนี้ได้กราบทุกคนแน่นอนถูกต้องไหมครับ
ยังค้างอยู่ข้างในนะครับ
ก็ ขอบคุณท่านผู้กำกับกมลนะครับ ก็อย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนที่เข้ามากราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็
นี่นะครับต่อยาวแถวยาวเหยียด แถวนี่คือไม่ใช่ว่าแถวเรียงหนึ่งนะครับ
พระธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนี้เพราะว่าวันนี้เกินทะลุเป้านะครับเป้าแค่ได้ 40,000 คนแล้ววันนี้ไม่ต่ำกว่า
แถวหนึ่งก็ประมาณ 10กว่าคนนะครับ
70,000นะครับแต่วันนี้ประตูด้านนอกข้างนอกปิดเรียบร้อยนะครับ
แนวขวางนะครับประมาณ10 กว่าคนก็ยาวลงมาอย่างเงี้ย
เราจะรับคนด้านในทุกคนนะครับที่เหลือครับ
ยาวจนสุดโน่น
ทุกคนได้กราบแน่นอนครับเราจะพวกท่านกราบแบบสบายใจครับแต่ขอทุกท่านกราบแล้วอย่าถ่ายรูปนะครับอย่าถ่ายรูปเพื่อให้ความเยอะนะครับท่านต้องเข้าใจด้วยครับว่าถ้าท่านได้ความร่วมไม้ร่วมมือขึ้นไปกราบเสร็จไม่ต้องเซลฟี่ไม่ต้องถ่ายรูปนะครับถ้าท่านจะถ่ายรูปถ่ายชั้นล่างไม่ค่อยเดินไม่ต้องวิ่งครับ ค่อยๆวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งนะครับค่อยๆเดินนะครับ
นะครับนี่คือด้านหลังสุดแล้วนะครับหลังสุดตรงแสงสว่างตรงกลางข้างบนโน้นนะครับนั่นแหละคือหอคำหลวงนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับก็ยังเดินเข้ามากันอีกเยอะเลย เห็นไหมครับคนที่เขาเพิ่งมาถึงเขาก็พยายามเร่งรีบ ฝีเท้าที่จะเดินเข้าไปเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่ใช้ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็จะตั้งไว้ตรงกลางลานกิจกรรมตรงนี้นะครับทำให้ ผู้คนที่มากราบไหว้ก็จะมายืนถ่ายรูปกัน มีทั้งพระภิกษุพระสงฆ์เนาะ แล้วก็ชาวไทยใหญ่ด้วยนะครับ ที่เข้ามา ล้วนแล้วแต่มีจิตศรัทธานะครับ เนี่ยครับจำนวนผู้คนที่เข้ามาเยอะจริงๆนะครับคือ ไม่ขาดเลยนะครับคนเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราก็เดินกลับออกมาจนถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ถึงประมาณครึ่งทางแล้วเราก็ ตรงนี้ก็จะมีที่ทำบุญนะครับที่ แขวนระฆังให้คนนะครับดูคนที่เดินออกมาแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าใกล้จะถึงประตูทางออกแล้วครับ ถึงแล้ว นี่นะครับคนก็จะมาถ่ายรูปกัน นะครับตอนนี้คือเดินทางออกแต่อาจจะออกไปทางประตูช้างค้ำนะครับคือประตู ด้านหน้านะครับเป็นประตูทางผ่านเข้ามานะครับ ผู้คนในจำนวนเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ยังมีอีก2วันนะครับ คนที่เข้ามานะครับเขาขอความร่วมมือนะครับให้ สวมเสื้อผ้าสีขาวนะครับแต่ถ้าคนที่มาแล้วนะครับเขาก็ไม่ขัดศรัทธานะครับบางคนอาจจะ ไม่ได้ดูข่าวสารเนาะ หรือบางคนก็อาจจะทำงานแล้วก็รีบมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาในชุดทำงานบ้างชุดอะไรบ้างเนี่ยครับซึ่งไม่ใช่สีขาวนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ ใจดีอนุโลมให้เข้ามาเนาะ ก็ไม่ขัดศรัทธาของ คนที่มาด้วยใจจริงๆนะครับคน เดี๋ยวถ้าคนที่ออกจากบ้านไปจริงๆก็จะสวมสีขาวนะครับ ลานจอดรถวันนี้ไม่พอนะครับ เราต้องเอาไปจอดกันที่โน่นนะครับ ข้างหลังที่ทางเข้าไป สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขับรถมาส่งนะครับ มาส่งบริเวณหน้างาน แล้วก็ ตอนกลับเขาก็จะมารับกลับอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ สุดท้ายมาถึงทางออกแล้วนะครับ ถึงทางออกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง นะ ข้างบนก็ยังกราบกันยังไม่เสร็จนะครับ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็พยายามประกาศให้เนาะว่าขึ้นไปแล้วก็ กราบเสร็จเป็นรอบๆก็ให้ลงมาเลยนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ อะไรนะ เป็นการรบกวนข้างบนเนาะ แล้วก็จำนวนคนที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนหอธรรมนะครับ จะไม่ แออัดมากเกินไป อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เป็นบริเวณโรงเรียนวงเวียนราชพฤกษ์นะครับ ข้างบนโน้นนะครับ เป็นต้นราชพฤกษ์นะครับ บริเวณด้านหน้าก็บางคนก็ ไหว้กราบพระออกมาก็มาเสี่ยงโชคเนาะ จะมีคนมาขายกันเยอะแยะเลยข้างหน้าเนี่ย ตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้าปิดแล้วนะครับ จะมีแต่ทางออกนี่ครับ คนที่ยังออกมานะครับ ก็ยังมากันอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆ ผมก็ยังยืนไลฟ์ต่อจากตรงนี้ไปอีกนะครับ อยู่จนถึง 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่มคนก็ยังออกมาไม่หมดเลยนะครับ แสดงว่ายังกราบยังไม่หมดนะครับ